สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ซอยลำโพ 21 ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จากถนนกาญจนาภิเษกให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการนนทบุรีลำโพไปประมาณ 750 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยลำโพ 21 ไปประมาณ 1.6 กิโลเมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือ มีป้ายติดอยู่หน้าที่ดินครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 100 ตารางวา รูปแปลงสวย ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 10.5 เมตร ลึก 38 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ติดถนนลาดยางสาธารณะกว้าง 6 เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี มีชุมชนรอบข้าง เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือนักธุรกิจก็สามารถสร้างเป็นโฮมออฟฟิศ โกดังขนาดเล็ก และโรงงานรองอ2ได้ ส่วนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกมากๆ จากถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก 1.5 กิโลเมตร จากปากซอยลำโพ 21 ประมาณ 1.6 กิโลเมตร และจากถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี 340 3 กิโลเมตร ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงก็จะมี โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ 1.4 กิโลเมตร โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทอง 2.3 กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอบางบัวทอง 3.3 กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง 3.6 กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลลำโพ 2.6 กิโลเมตร โรงพยาบาลปากเกร็ด 2 13 กิโลเมตร เทสโก้โลตัสบางกรวยไทรน้อย 6 กิโลเมตร สถานี MRT คลองบางไผ่ 8.6 กิโลเมตร และเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต 10 กิโลเมตร ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 19,000 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 1,900,000 บาทถ้วน ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID PORKUDUNN หรือที่ Facebook Fanpage PA ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลย หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ